ต่อมาที่ Roadmap นะครับอ่าอันนี้คือ Roadmap ปีหน้านะ Roadmap ปีหน้าสิ่งที่เราจะได้เห็นภายในปีหน้านะครับ เดี๋ยวดูดูตรงนี้ดีกว่าเนาะอ่าเปิดตัวเร็วๆนี้สิ่งที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับคือโหมดแข่งกับเพื่อน แล้วก็การเปลี่ยนชื่อเครดิตศิลปิน รองรับภาษารัสเซีย แล้วก็รายละเอียด Mod Infinity Split นะครับเดี๋ยวเราไปพูดกันถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดกับกับพวกเราดีกว่าเนาะที่มันใกล้ตัวเราที่สุดก็คือภาษารัสเซียแล้วก็เวียดนามนะครับเป็นที่แน่นอนว่า เราเล่น โหมดแข่งกับเพื่อนนะครับที่สำคัญที่สุดคือโหมดแข่งกับเพื่อนตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันทำงานยังไงอ่าโหมดเล่นกับเพื่อนโหมด Battle เป็นวิธีใหม่ในการเล่น Marvel Snap ในโหมด Battle ผู้เล่นแต่ละคนจะเริ่มต้นด้วยพลังชีวิตเริ่มต้นด้วยพลังชีวิตสิบหน่วยอ่านี้ก็เหมือนเหมือนที่ผมเคยบอกไปนะว่ามันจะเล่นคล้ายๆกับโป๊กเกอร์อ่ะใช้ใช้คำว่าโป๊กเกอร์ได้ไหมไอเลือดสิบหน่วยตรงนี้ก็คือชิปอ่ะใช่ป่ะเราจะมี cube สิบหน่วยของเรา แล้ววิธีการเอาชนะก็คือทำให้ cube ของฝั่งตรงข้ามลดลงเหลือศูนย์แล้ววิธีทำให้ cube ลดลงก็คือการการ snap การเล่นให้จบเกม เพื่อเอาแต้มตรงนั้นนี่แหละ get ป่ะแบบถ้าเล่นจนปกติจบเกมฝั่งชนะก็จะทำสอง damage ใส่เลือดฝั่งตรงข้าม แต่ถ้ามีการ snap ก็จะทำเป็นสี่ damage ถ้า snap ทั้งสองคนเป็นแปด damage อะไรประมาณนั้นนะมันมันเหมือนชิปในโป๊กเกอร์อะประมาณนั้นก็เป็นเป็นการ manage เลือดตัวเองใช่ไหมเกมไหนคิดว่าแตกแล้วก็กดยอมแพ้ให้มันเสียเลือดแค่หนึ่งใช่ป่ะอ่าผู้เล่นเกมต่อเนื่องโดยใช้ deck เดิมอ่ะอันนี้ก็จะใช้ deck เดิมเล่นจนกว่าจะเจอผู้ชนะนะครับเราจะได้ cube ที่ฝั่งเสียไม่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 ได้ cube ดิถ้าถ้าได้ cube มาด้วยก็ comeback ยากดิครับสมมติชนะฝั่งตรงข้ามทำสี่ damage ใส่เลือดฝั่งตรงข้ามแล้วเลือดเราเพิ่มเป็นสิบสี่เนี่ยยากเกินเลือด base มันก็มีแค่สิบนั่นแหละวิธีชนะก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ศูนย์เราเราจะไม่ได้ cube ของฝั่งตรงข้ามมาเพิ่มฝั่งเรานะไม่งั้นไม่งั้นมันก็ไม่จบเดี๋ยไม่งั้นไม่จบเดี๋ยฝั่งนึงแบบชนะเอาบวกสี่กลับไปตาหน้าอีกฝั่งนู้นชนะบวกอีกสี่ที่มันจะจบเมื่อไหร่อะเล่นกันทั้งวันอะอ่าวิธีการเข้าเล่นง่ายมากคุณเลือกสร้างแมตช์หรือเข้าร่วมแมตช์ก็ได้ผู้เล่นสร้างแมตช์จะได้รับรหัสที่พวกเขาต้องแชร์กับเพื่อนนะอันนี้วิธีการเล่นก็คือต้องต้องมีรหัสคีย์ห้องใช่ไหมเหมือนเหมือนว่าระบบนี้จะมาจะมาก่อน friend list ถึงมันจะเรียกว่าโหมด Battle กับเพื่อนก็เถอะแต่ดูจากการที่เราต้องเอาเอารหัสตรงนี้ส่งให้เพื่อนเนี่ยก็คือมันมันจะยังไม่มี friend list ใช่ไหมเราตั้งเป้าจะปล่อยฟีเจอร์นี้ในเดือนหรือ สอง เดือนข้างหน้า หวังว่าคุณจะตื่นเต้นพอๆกับที่เราจะได้เล่นกับเพื่อนของคุณหรือจัดการแข่งขันใน community ที่สนุกสนานเนอะนั่นแหละเป็นระบบที่ดีนะครับเป็นระบบที่ดีนะมันก็จะเพิ่มวิธีการเล่นแบบใหม่ให้กับเกม Marvel Snap แทนที่จะไปกด rank เคร่งเครียดกันอย่างเดียวตอนนี้เราก็สามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้แล้วนะครับหรือที่สำคัญกว่านั้นก็คือผมสามารถตบพวกคุณได้แล้วก็ในอนาคตคนที่เป็น member ระดับโหลใหญ่ขึ้นไปก็จะมีสิทธิ์เล่นกับผมนะการมาตรงนี้ก็ดีมากๆนะครับดีทั้งกับตัวเกมแล้วก็ดีทั้งกับช่องเราด้วยอันถัดไปคือเปลี่ยนชื่ออ่ะก็ตรงตัวใช่ปะเปลี่ยนชื่อได้ใครตั้งชื่อหลอนๆไว้นะครับใครตั้งชื่อหลอนๆไว้ก็ไปเปลี่ยนซะนะต่อไปก็คือเครดิตศิลปินรายละเอียด Mod Infinity เมื่อคุณดูการ์ดในมุมมองแบบละเอียดคุณจะสามารถแตะป้ายชื่อด้านบนเพื่อดูเครดิตศิลปินและ Mod Infinity ได้อ่ะก็ให้รู้ว่าการ์ดไปไหนใครเป็นคนวาดแล้วก็ Mod Infinity ที่เรา split มามันมีอะไรบ้างอย่างปกติมันกดไปดูไม่ได้ใช่ไหมอย่างปกติมันมันเห็นแค่ไอคอนตรงนี้ข้างบนใช่ป่ะพื้นหลังลุงแล้วก็มีแบบ particle อะไรเงี้ยก็ต้องไปเดากันเองแต่หลังจากนี้จะมีเมนูการดูแบบละเอียดว่าเออ split ออกมาแล้วอันนี้เรียกว่าอะไรมันคืออะไรภาพนี้ใครเป็นคนวาดอะไรประมาณนั้น แล้วอันนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาไออันอันข้างบนเนี่ยอันข้างบนเนี่ยคือกำลังจะมาละโหมดเล่นกับเพื่อนเปลี่ยนชื่อเนี่ยคือกำลังจะมาในเดือน สอง เดือนข้างหน้า ส่วนอันถัดไปเนี่ยคือกำลังอยู่ในอยู่ในขั้นพัฒนามาเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้นะ มีโหมด ยู ไอ จอกว้างสำหรับ พี ซี นะครับ แล้วก็มีโหมด deck แนะนำโหมดทั่วไป แล้วก็โหมดแข่งขันใหม่ต่างๆอ่ะไปดูกันทีละอย่างมันคืออะไรบ้างไอ U ยู ไอ หน้าจอกว้างนี่ก็ตรงตัวใช่ไหมปกติเราเล่นกันแบบแนวตั้งเหมือนในโทรศัพท์ อันนี้เขากำลังพัฒนาแบบแนวนอนสำหรับเล่นในคอมสำหรับเล่นใน iPad พวกนั้นโดยเฉพาะใช่ไหมก็รอมันมานะครับ ถ้ามันมาก็จะเป็นจะเป็นผลดีกับผมเยอะขึ้นนะ มันจะ stream สะดวกกว่า แล้วก็มันน่าจะมันน่าจะสวยกว่าในมือถือไหมไม่รู้ว่าพวกคุณว่าไงวะผมผมยังคิดภาพ layout ของเกมไม่ออกนะเว้ยถ้าถ้ามันถ้ามันเป็นเวอร์ชันแบบ widescreen อ่ะผมผมยังคิดภาพ layout ของ location ของการวางการ์ดไม่ออกเลยว่าเขาจะเขาจะทำยังไง ก็นั่นแหละรอดูนะอ่าอันถัดไปคือ deck แนะนำ deck แนะนำคืออะไร การสร้าง deck ใหม่เป็นเรื่องสนุกมาก บางครั้งคุณอาจรู้แน่ชัดว่าการ์ดสิบสองใบที่คุณต้องการมีอะไรบ้าง ในบางครั้งการ์ดบางใบทำงานร่วมกันได้ แต่คุณไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มอะไรดีนั่นคือที่มาของ deck แนะนำบางทีคุณอาจไม่แน่ใจว่าจะจัด deck ย้ายที่คุณต้องการเล่นให้สมบูรณ์ได้อย่างไร ไม่มีปัญหาคุณจะสามารถสร้าง deck ใหม่ให้สมบูรณ์ได้ด้วยการแตะปุ่มเพียงปุ่มเดียว รายละเอียดเพิ่มเติมจะตามมาเมื่อเราเปิดตัวฟีเจอร์นี้อ่ะก็โหมดโหมด auto complete พูดง่ายๆ ก็คือแบบเออก๊อป deck อันนี้ไปแล้วการ์ดไม่มีไม่ครบว่ะ ในอนาคตเกมก็จะมีฟีเจอร์ จะมีฟีเจอร์ให้เราสามารถกด auto complete deck ได้ เกมมันก็น่าจะเลือกหยิบการ์ดที่เหมาะกับ deck เรามามาใส่ใน deck ให้อะไรประมาณนั้นนะ ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบเออไม่รู้จะใส่อะไร แต่ก็ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะทำมาดีขนาดไหนก็ต้องรอดูรายละเอียดแบบเต็มๆอีกรอบหนึ่งนะอ่าต่อไปก็คือโหมดทั่วไปโหมดทั่วไปง่ายก็คือ unrank นั่นแหละคือโหมดที่คุณสามารถไปทำ quest ไปลอง deck ได้อย่างไม่ต้องกลัวเสียคิว ก็คือน่าน่าจะเล่นแบบไม่มี snap ใช่ไหมมันไม่มีอะไรให้ snap ใช่ไหมไม่ได้ rank ไม่เสียคิว ก็น่าจะไปเล่นกันแบบลองของกันเฉยๆอะทำพงทำ quest แล้วต่อไปเป็นโหมดแข่งขันนะโหมดแข่งขันอันนี้ก็ไม่มีรายละเอียดเลยเขาบอกว่าเราต้องการใช้โหมดแข่งขันในรูปแบบใหม่ๆที่สนุกสนานรายละเอียดเพิ่มเติมจะมีให้ในอนาคตไม่ได้เขียนอะไรไว้เลยว่าโหมดแข่งขันในเกมนี้จะเป็นยังไงจะเป็นทัวร์นาเมนต์หรือเปล่าหรือจะเป็น draft หรือจะเป็นอะไรไปไปรอลุ้นกันอีกทีแต่เกมเนี้ย Marvel Snap อะผมว่าถ้ามี draft อะถ้ามีโหมด draft จะสนุกมากเลยนะเว้ยผมผมคนหนึ่งอะสนุกเพราะผมเป็นคนชอบชอบ draft เล่นถ้าเล่น draft ใน Snap ได้นี่มันมันจะสนุกมากๆนะก็รอดูอ่าแล้วต่อไปก็คือ in concept นะครับอยู่ในแนวคิดยังไม่มีแผนยังไม่มีการพัฒนาอะไรแบบจริงจังเป็นแค่คอนเซปต์นะอ่าคือระบบกิลระบบโซเชียลแล้วก็ระบบ leaderboard จะมี emote ที่สามารถสะสมได้ซื้อได้อะไรประมาณนั้นมั้งแล้วก็มี variant เทพนิยายแล้วก็มี booster magnet แล้วอวตารแล้วก็ฉายาของแต่ละ deck นะครับก็คือแต่ละ deck เราน่าจะสามารถเลือกแบบเราน่าจะสามารถเซตได้เลยว่าเออ deck นี้เราอยากเราอยากเซตเล่นคู่กับอวตารนี้อยากเล่นคู่กับฉายานี้อีก deck หนึ่งเราอยากเล่นคู่กับฉายานี้อวตารนี้น่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นนะก็การรองรับ controller สำหรับ พี ซี การปรับปรุงเสบียง season แล้วก็อีเวนต์ต่างๆภายในเกมอ่าอีเวนต์ต่างๆภายในเกมก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าน่าเฝ้ารอนะเพราะว่าปัจจุบันคือมันเป็นเวนมันเป็น web event ใช่ไหมเป็น web event แล้วมันแบบมันลำบากอ่ะเออมันลำบากแล้วมันไม่สวยแล้วมันแบบเข้าไม่ถึงคนทุกคนถ้าเขาสามารถเอาอีเวนต์มาอยู่ในเกมได้เป็นอีกแถบหนึ่งในเกมเป็นฟีเจอร์ในเกมเลยอะไรเงี้ยก็ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีขึ้นใช่ป่ะประสบการณ์การเล่นอีเวนต์ของของผู้เล่นก็จะดีขึ้นอ่ Booster Magnet อันนี้ก็น่าจะเป็นวิธีการในการกำหนดว่าเออเราอยากได้ booster ของการ์ดใบนี้ใช่ไหมคือปัญปัญหานี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่คนบ่นค่อนข้างเยอะนะว่าแบบคืออยากอยากอัพอยากอัพ Ant-Man มากๆอ่ะอยากอัพ Ant-Man มากๆแต่แบบเล่นร้อยเกมได้ booster Ant-Man แค่แบบสิบอันสิบสองอันอะไรประมาณเนี้ยนี่นี่ก็เป็นอีกอีกหนึ่งปัญหาที่คนบ่นกันคือ booster แม่งหายากไอ้ระบบ booster magnet ตรงนี้ก็น่าจะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนั้น แต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงนะครับปรับปรุงเสบียง season ปรับปรุงเสบียง season เสบียง season ก็หมายถึงกล่องตรงนี้นะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรับปรุงยังไงเขาอาจจะเพิ่มโทเค็นเข้ามาในกล่องไหมหรือว่าจะเพิ่ม rate ของรางวัลให้มันดีขึ้นบลาบลาอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็ยังไม่รู้ leaderboard leaderboard ก็เอาเอาจริง leaderboard นี่มันดูเป็นอะไรที่ทำง่ายที่สุดแล้วปะวะแบบข้อมูลเขาก็มีอยู่แล้วอะว่าใคร rank เท่าไหร่อะไรยังไงทำไมมันถึงไปอยู่ในในหมวดนี้วะอยู่ในหมวด in concept คือไอเนี้ยไอเนี้ยทำง่ายที่สุดแล้วป่ะตารางอันดับ rank infinity leaderboard เนี่ยเอาข้อมูลในเกมมายัดยัดยัดก็ก็ก็เสร็จแล้วอะสงสัยเขาอยากทำอะไรให้มันมากกว่านั้นใช่ไหมอาจจะมีของรางวัลรางวัลประจำอันดับ rank infinity ในอนาคตที่เขายังแบบเออตัดสินใจกันอยู่ว่าจะเป็นอะไรอาจอาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะ แล้วก็กิลอะกิลระบบโซเชียลอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีใช่ไหมการเพิ่ม interaction ของผู้เล่นในเกมอะให้มันทำนู่นทำนี่สื่อสารกันได้ ก็เป็นเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้ว คนในเกมมันจะได้มีอะไรทำนะ แต่คำถามก็คือระบบกิลเนี่ยมันจะต่อยอดไปเป็นอะไรใช่ปะของรางวัลใน guild guild war อาจจะมี quest แบบ quest รวมของกิลใช่ไหมที่ต้องช่วยกันทำในกิลแล้วก็ได้ของรางวัลเยอะๆบลาบลาอะไรประมาณนั้น แล้วที่ที่หวังก็คือระบบทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมระบบแบบทัวร์นาเมนต์ว่าคนในกิลเราไปแข่งกับกิลคนอื่นอะไรเงี้ยก็ก็อยากเห็นนะ เอาจริงอยากเห็นเขาเพิ่มระบบที่มันเป็นแบบ tournament mode เข้ามาในเกมเลยอะโดยที่เราไม่ต้องไปพึ่ง third party เหมือนเกมการ์ดอื่นๆอะถ้าถ้า Snap สามารถทำได้อะผมว่ามันจะสุดยอดมากเว้ย ถ้า Snap แม่งสามารถทำได้เหมือน Artifact อะขอยกตัวอย่าง Artifact ที่แม่งแบบแม่งครบจบในเกมตัวเองอะแบบสร้างทัวร์ดูแข่งดูอะไรในเกมได้ครบเลยอะผมว่านั่นนั่นจะเป็นก้าวที่ก้าวกระโดดของ Snap อะถ้า Snap แม่งทำอย่างนั้นได้นะ Community Tournament แม่งจะเกิดขึ้นเยอะใช่ไหมคนจัดก็ง่าย คนทำก็ง่าย สตรีมมงสตรีมเมอร์อะไรอย่างงี้จัดกันเองก็ได้ มันก็ต้องรอดูว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะ น่าสนใจอีก อันนี้ก็ emote นะอาจจะมี emote มาให้ซื้อใช่ไหมไม่มีอะไรละ หลักๆ ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราเฝ้ารอได้ใกล้ๆนี้ก็คือโหมดเล่นกับเพื่อนแหละ ก็ไว้ไว้รอไว้รอซัดกัน ไว้รอซัดกันใน Snap สำหรับโปรใหญ่ทุกท่าน เตรียมตัวซัดกับ Ozzy หรือไม่ใครรอซัดกับเพื่อนอยู่ก็ในเดือน สอง เดือนข้างหน้านี้นะ ไม่มกราก็กุมภาแหละ ถ้าเขาบอกอย่างนี้ ไม่มกราก็กุมภาซัดกันใครแพ้กด sub